สวัสดีครับ พบกับ Newsmania อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับ เราก็จะมาพูดถึงประเด็นความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชา ซึ่งก็ต้องบอกว่ามันมีมานาน แต่ว่า <laughs> มันมาปะทุจากเรื่องของกุนขแมร์ในซีเกมนะครับโดยความที่ปากของผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่บางคนในประเทศเขาเนี่ยก็ต้องบอกว่าปากพาจน หรือเขาอาจจะไม่คิดว่ามันไม่ได้เกิดผลกระทบกับเขาเขาก็เลยไม่สนใจก็ไม่ทราบ แต่คนที่ได้รับผลกระทบก็คือแรงงาน ก็ต้องบอกนะครับว่าแรงงานกัมพูชาและแรงงานลาวที่ดีๆ ก็มี แต่ด้วยความที่ว่าสถานการณ์แบบนี้นะครับมันก็คงไม่แคล้วนายจ้างเนี่ยเขาอาจจะรู้สึกว่ามันก็คือเขามีความกังวล มันก็เป็นสิทธิ์ของเขานะครับ ถ้าเขากังวลแล้วรู้สึกว่าไม่ปลอดภัย ไม่ทราบว่ามองตากันแล้วจะเขม่นกันมากน้อยแค่ไหนครับ ผมช่วงนี้ก็จะมีนำเสนอเรื่องของแรงงานเรื่อยๆ เพราะว่าเอาจริงเนี่ยแรงงานผิดกฎหมายเยอะมากๆ ก็ต้องขอประชาสัมพันธ์สักนิดนึงนะครับว่าเตือนนายจ้างหากจ้างแรงงานต่างด้าวผิดกฎหมาย หรือพบเห็นแรงงานผิดกฎหมายที่หลบหนีเข้ามาอะไรประมาณนี้ ก็สามารถแจ้งได้ครับ 1506 กด 2 หรือ 1694 ตามนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่มีคนรับก็ไม่ทราบจะยังไงก็ต้องพยายามโทรไปเรื่อยๆ อะไรอย่างเงี้ยนะครับผม คราวนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของแรงงานนะครับ แน่นอนว่าตอนนี้หลายคนก็รู้สึกว่าไม่ค่อยโอเคกับแรงงานที่เป็นแรงงานกัมพูชาและก็ลาว ซึ่งต่อให้เขาอาจจะถูกกฎหมาย คือสมมติว่ามาแบบถูกกฎหมายก็จริง แต่ว่า ถ้ามันอาจจะมีความรู้สึกที่ทางผู้ใช้คือเป็นลูกค้านะครับ คือคนไทยเนี่ยที่เป็นลูกค้าเวลาจะไปซื้อของหรือว่าอะไรเนี่ย ก็อาจจะรู้สึกว่าไม่สบายใจถ้าเกิดว่าจะเข้าร้านนี้ที่มีลูกจ้างเป็นแรงงานกัมพูชาหรือว่าลาว แต่ถ้าเป็นแรงงานพม่าอาจจะไม่ได้รู้สึกอะไรไม่ได้มีประเด็นกัน หรือแม้กระทั่งนายจ้างนะครับ อาจจะรู้สึกไม่ค่อยดีก็ได้ ถ้าเกิดว่าจะจ้างแรงงานกัมพูชาหรือลาว ก็ประมาณนี้นะครับ ซึ่งเราจะมีโอกาสได้มายุ่งเกี่ยวกับทางแรงงานก็กรณี2กรณีคือเป็นนายจ้าง หรือไปซื้อของไปใช้บริการนะครับ มันก็ไม่แคล้วที่จะเจอกัน ก็มีคนมาถามถึงนะครับเขาอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะเขารู้สึกคนเดียวหรือเปล่าตอนนี้เขาก็เลยมีการถามว่าคนอื่นเนี่ยรู้สึกอย่างเขาหรือไม่เขาบอกว่าถามหน่อยครับ เวลาไปซื้อของกินร้านที่มีลูกจ้างเขมรกับลาว พี่น้องคนไทยคิดว่ามันสะอาดไหมคือเกลียดเขาคนเกลียดคนไทยก็คือช่วงนี้แรงงานเขาเราไม่รู้ว่าเขาคิดยังไงเขาอาจจะเกลียดคนไทยหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือเขาก็บอกว่าแรงงานเขมรเนี่ยเกลียดคนไทยขนาดนี้เคยคิดกันบ้างไหมเขาว่ามันจะมีการแบบว่า มีการบ้วนน้ำลาย <laughs> หรือเอาอะไรใส่ลงไปในอาหารที่เราซื้อหรือเปล่า นี่ก็คือเขาอาจจะระแวงนะครับแต่ไม่ทราบว่าถึงขนาดนั้นหรือเปล่าแต่ถ้าจะเป็นพวกอุจจาระปัสสาวะก็คงไม่ขนาดนั้นน้ำลายนี่ไม่แน่ใจนะครับใครจะซื้อก็ซื้อส่วนผมเลือกซื้อของร้านที่ก็คือเขาก็บอกว่าเขาเลือกซื้อ ที่ไม่มีแรงงานเขมรนะครับ เนี่ยครับเขาบอกว่า ส่วนผมเลิกซื้อของร้าน ที่มีเขมรกับลาว คนไทยควรงดซื้อของกินทุกชนิดจากร้านที่มีแรงงานเขมรและลาว เพราะว่าอาจจะเป็นด้วยความกังวลของเขาเองว่าเอ๊ะมันจะมีอะไรหรือเปล่า เชื่อว่าหลายคนก็คงจะมีความกังวลบ้างนะครับ เพราะว่า ก็คือคนไทยเนี่ยห่วงเรื่องสุขภาพของตัวเองอยู่แล้วเกิดอะไรขึ้นมาเราไม่รู้ว่าเขาเวลานั้นใส่อะไรไปเนี่ยมันจะมีการมาเยาะมาขำเราหรือไม่เนี่ยนะครับ ก็มีคนมาเล่าประสบการณ์เขาบอกว่าไม่กินดีที่สุดครับ ผมเคยเจอที่สัตหีบร้านค้า นะครับ สั่งน้ำแตงโมปั่น มันชิมแล้วเอาช้อนใส่แล้วคน <laughs> ชิมแล้วเอาช้อนใส่แล้วคน เด็กเสิร์ฟเขมรประมาณ 5-6 คนชิมทุกคน คงไม่คิดว่าเราจะเห็นแต่เรานั่งดูอยู่ครับ พอถามทำไมต้องชิมแบบนี้ ชิมทุกคนเลย เรียกเจ้าของร้านมาถามเขมรค่อยๆหายไปหลังร้านอย่างรวดเร็ว ขอเตือนนะครับว่าอย่าเข้าดีกว่า ผมเอากล้องที่ถ่ายไว้ให้เจ้าของร้านด้วย บอกขอเป็นก็คือขอโทษอย่างเดียวนะครับ นี่คือสิ่งที่เขานั้น ก็เขาอาจจะไม่ระวังนะครับเรื่องสุขอนามัย เพราะว่าเอาจริงๆบ้านเมืองเราก็ ดูพัฒนามาตรฐานดีกว่าเขาดังนั้นเราก็จะระวังเรื่องสุขอนามัยมากกว่าเขาอาจจะไม่ทันระวังนะครับ อาจจะแบบบ้านๆเกินไป ซึ่งแบบนี้มันไม่ได้นะครับผม อีกคนนึงเขาก็บอกว่าเคยไปเที่ยวตลาดโรงเกลือหลังตลาดเขาทำปลากับพื้น แล้วเอาเท้าเขี่ยเหมือนไม่ใช่ของกินก็เลยเลิกกินปลาแห้งตั้งแต่นั้นมาเนี่ยครับผม คนหนึ่งก็บอกว่าเออใช่เพิ่งคิดได้เหมือนกัน แต่ละร้านที่อยู่นะร้านใหญ่ๆทั้งนั้นนะก็ต้องมีระแวงนะก็คือมาตรฐานการทำของเราเนี่ยเรามีมาตรฐานว่าต้องสะอาดถูกสุขอนามัย แต่ถ้าเกิดว่า แรงงานบ้านๆนิดนึงอาจจะเผลอว่าอ่ะไม่เป็นไรหรอกทำอะไรที่แบบว่าไม่ถูกต้องหรือไม่ดีเนี่ยมันก็คงจะไม่ดีเหมือนร้าน น้ำแตงโมปั่นนะครับก็คงจะไม่ดีแน่ๆ ครับก็ถือว่ารับฟังไว้เป็นวิจารณญาณไม่ทราบว่าจะเกิดเรื่องแบบนี้หรือเปล่าแต่ผมเชื่อว่ามันน่าจะมีบ้างไม่ใช่ไม่มากก็น้อยเพราะว่าผมก็เคยเจอลักษณะแบบนี้ก็คือเขาอาจจะทำอะไรแบบว่าไม่ระวัง <laughs> ใช้มือบ้างไม่ได้ใช้อุปกรณ์บ้างอะไรเงี้ยครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ